เครื่องหาไว้คุณลูก
เออ
ก็ขอแสดงความร่วมมือนำเนาะ
เห็นบ่ล่ะตัวนี้ ตีนนี่
แม่นโอ้ยดีใจน้ำหลาย
น้องสาวน้องชาย อันนี้น้องชายดีใจนำหลายเพิ่นสิได้งัวแฝดมื้อนี้
เออแม่นได้งัวแฝด
โอ้ยเอาเราเงินหันลูก
ได้ทำคลอดเวลาเท่าใดนอทำคลอด
ทำขอดเองสำเร็จนี่
บ่
ทำคลอดเองได้เวลาเท่าใดนอ
โจกเองเลย
เออ
ทำคลอดเองค่ะมื้อนี้ยินดีกับน้องสาวน้องชาย
เอามาเบิ่ง
มันตีงัว
กลางแปลงว่าสั่น
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมท้าวคำผงอีสานยูทูป
เอ๊ะมาเด้อขวัญเอ้ยยอยอีหลาคำแพง
มื้อนี้ก็ มาติดตาม
อ้าวโอ้โหนั่งเลย
ในเรื่อง
กำลังเคยเห็นนี่ล่ะ
ถ่ายคลิปก่อน
งัวออกลูกเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวออกลูกเป็นงัวแฝดนะครับ
แก้วมันน่ะบ่ กระโหลกมันน่ะบ่
หน้าลงแน่กูไปจบข้างนอก
ท้าวคำผง อดบ่ล้นทนบ่ได้พี่น้องตามทันทีเลย
เตะมันเตะที่หนึ่งแห้ง
เตะ
ขณะนี้ก็เวลาอยู่ที่
แต่ว่าหมอว่าพุ่นน่ะโอ๊ยบ่ได้ไปแล้วพุ่นน่ะอันงัวพ่อเย็บป้อมมันน่ะจ้ะโอ้
2 ทุ่ม กว่าๆนะครับ
ป้อมอันเที่ยวเสียทินน่ะบอกแม่นแม่นแม่น
มื้อนี้ก็วันที่ 24 มกราคมพศ2566ครับพี่น้อง มื้อนี้ท้าวคำผงติดตามนะครับติดตามเรื่องงัวออกลูกเป็นลูกแฝดนะพี่น้องสิได้เถิกหรือแม่
ได้กูจะได้ออกไล่สดเดี๋ยวไปแต่งหน้าใหม่กันเด้อ
แม่ทั้งสองหรือเถิกทั้งสองผมจะพาพี่น้องไปติดตามเลยครับมื้อนี้ไปเลยครับผม
สองหม่องนั่นน่ะ
เอาเข้าสู่เลยนะครับ
มันบ่นี่มันดอก
ยาเห็นบ่นั่น
บ่นี่รักจะไปไก่มัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมท้าวคำผงอีสาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยูทูป ติดตามเรื่องงัว เห็นงัวออกลูกแฝดทันอดบ่ล้นทนบ่ได้มาทันทีเลยนะครับผม
ก่อนว่าอยู่
<laughs> อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้จังวะ
โอ้ยกันนี่ล่ะเทื่อแรกในชีวิตก็กำลังเห็นนี่ล่ะแต่ก็
ก็กำลังเห็นนะครับ
ว่ากูโทรไปหามึงทีละหนุด
ตกใจ
อ่ะถามเจ้าของกันครับเจ้าของซื้อจังไดครับนี่
พอก็จนได้โทรหาหมอโนดเบิ่งเนาะ
คือสุบรรณครับ
สุบัน
สุภาคาร
สุภาคารบ้านนี้พิกัดบ้าน
อยู่บ้านลุงพัฒนา ตำบลเกาขามอำเภอน้ำเงินจังหวัดอุบลครับ
นะจังหวัดอุบลราชธานีโชคดีแห่งเนาะ
ครับ ครับครับ
ได้ยินข่าวว่างัว
ผมก็
อุ้ยสีงามสำ
ออกลูกแฝด
ครับ
นะ
ฮะ
โจ๊กโจ๊ก
มาเบิ่งรายละเอียดของงัว
จน
หัวบอกอันนั้น
ชีวิตเกิดมากำลังพอเลยครับมันก็ดีใจทุกคนแล้วเนี่ย
เนาะแม่นแม่น
ครับ
ที่แรกบ่ติดมันก็มาสมอีกคือสอง
ออก แฝดแม่ทั้งคู่หรือออกเถิกทั้งคู่
พอนมาซ่อมให้คันบ่ติดมันก็มาซ่อม
แฝดยังไงแฝด
ลูกแรกมันน่ะในสองน้องได้หมด
แม่ กับเสือครับ
แม่หนึ่งเถิกหนึ่ง
ครับแม่หนึ่งครับ
แฝดยัง
อันเถิกอันออกที่แรกนั่นตัวแม่จ้ะ
แม่เพิ่นเป็นพันธุ์ไหน
แม่ลูกปูนี่
บามัน
สองตัว
แม่บามัน
แม่นครับบามันครับ
แม่บามัน บานี่ลูกผสมพอหยังไว้
บามันเนี่ยครับ
ว่าบามันคือกันเนาะสมโคมหรือฮะส
สมควรครับ
มโคม
ครับ
โอ้โหโชคดีหลายๆโชคดีหลายๆสมโคมอ่ะมาเบิ่งตัวงัวพี่น้องอ่ะหวัดดีน้ำแน่พี่น้องหวัด
ตัวนี้แม่ตัวนี้สมแท้สมเทียมของแท้
สวัสดีคร
ดีน้ำแนั่หวัดดีน้ำแน่
บ ไปเบิ่งตัวงัวสีงัวนะครับไปเบิ่งสี
อ่ะเบิ่งตัวงัวพี่น้องเบิ่งตัว
เฝ้า
งัว
งัว
ตั้งแต่บ่ายโมง
เอาไปออกกันแน่ไปอมไหนเพิ่นเบิ่งนำกันนะ
อันเฝ้าโดนบ่นี่เฝ้าโดนบ่
ละ
บ่พอชั่วโมงนะ
โอ้ย เดี๋ยวว่าพ่อชั่วโมงจะเฮาเฝ้าจะบ่ายพุ่น
บ่โดน
โอ้
บ่แล้วบ่ได้เผาแต่พุ่นมันกำลัง
นอนอยู่หัน
จนมาออกมาเด้ดิ
ออกกำลังหูนั่น
มันกำลังมาตอนบางอำมาเก็บผักอยู่เด้
มันเผาชั่วโมงนึงนี่ล่ะมันออก
โอ้อยู่จังหวะว่าพี่ใหญ่ว่าไปอยู่หัน
เลื่อนกันเลื่อนกันพอ
บ่นี่ดอก
โอ้ย 10 นาทีเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่วางนี่ละมันก็พ่นออกมา
อันตัวแรกออกพอข้าว
ก็พ่นออกมาพี่
ตกลงบาดนี้พอข้าวกับขาเพิ่นโผล่ออกมาเลย
อืม
ก็เลยบอกเท่านี้เบิ่ง
อย่างป้าว่ามันซุปพ่อโตเนาะ
เอาแนะนำตัวก่อนนี่แม่
ค่ะ สวัสดีค่ะนางฤทธิ์สุภาคานค่ะ
ใจแห้งใจไปอ่ะ
ว่ามันก็ดีใจแล้วเนาะถ้าได้ลูกแฝด
แล้ว ดีใจเนาะได้งัวแฝด
แล้วพ่อแห้งเขาก็ย่านเลยเขายัง
เฮ้ย
เพราะว่าให้จกจก
ว่า เอาตีนมันนี่เลยคือน้องมันว่าโบตีนก็คักเขาว่า
เออจะมาตรงครับ
เพิ่นครบ9 เดือนบ่นี่
ครบ
พวก
ครบ 9 เดือน
ค่ะเก้าเดือนอันเลยมาเก้ามือค่ะ
เลยใช้มือ 19 มือ
เลยมา9 มื้อ
เลยมาเก้ามือ
9 เดือน 9วัน
9 เดือน 9วัน
ว่า
จ้า
โอ้
มันก็
ลง
ลงท้าย
สิซ้ำ
เกเก้าแล้วตัวนี้ลงเก้าเลย
เลยเลข 9 แบบงามๆเลยเนาะ
แม่ใหม่นั่นล่ะเพราะว่าอันนั้นมันลูกแรกอันนี้น้อง
ลูกแรก
ตัว
กำลัง
ตัวนั้น
นั้นออกสองหน่อง
ลูกแรกอันนี้ลูก
โอ้
คือกันนั่นออกลูก
สองนี่
ครับ
แรกออก
แม่เพิ่นนี่ชุดที่ออกแฝดนี่เป็นชุดแรกหรือ
เอ๊ะ
สองน้อง
ชุดสอง
สอง
นั่นเพราะว่า
ชุด
ค่ะ
ชุดที่สอง
สองครับ
สอง
ชุดแรกออกไป
ข่อยว่ามันสิอัน
ออกฝึกเถอะครับ
นี้บ่จัก
ออกเถิกเนาะ
ชุดแรก
มันสิออกสองโตคือกันบ่จัก
ครบปีบางอันเดือนมันพฤศจิกายนโอ้แม่นครบปี
ครบปีหนึ่ง
อย่าเอาใส่หลายสดหลายมัน
เดือนพฤศจิกายนบักเถิกนะครับ
อันจังไดอย่าเอามาทางผีเด้อไปทางพูนก่อนเด้ออันนั้น
แม่นี่เป็นลูกชุดที่สองเนาะ
ครับลูกชุดที่สองครับ
จ้าจ้า
มันปีละลูกปะ
ปีละลูก
แม่น
ปีละลูกโอ้ยมาโศกหมานแต่เจ้า
จ้าจ้า กำลังได้ปีหนึ่งน่ะแม่อันน้องเอื้อย
ปีนี้เราได้สองลูกครับ
อัน
กำลังได้ปีหนึ่ง
2 ปีได้3ลูก
ครับ2 ปีได้สามลูกครับ
อัน
บอกแน่บัดนี่ตัวไหนตัวแม่ตัวไหนตัวผู้
นี่เนี่ยเว้าถึงว่าน้องมัน
บอกคนนี้ตัวไหนตัวแม่ตัวผู้เนี่ย
ตัวแรกก็แม่ค่ะนี่ตัวแม่ค่ะ
จะเบิ่งได้ตัวหุ่น
ฝุ่นตัวแม
นี่
ตัวแม่น้ำแม่บ้านมันเบิ่งนะ
่ ตัวอันนั้น ตัวถือโอ้ยให้กันนั่นบักตุ้ยมาเบิ่งผลงานมันแน่
นี่ตัวแม่ นี่แม่เนาะ
เออ
เอางบตุ้ยบ่
มันสิอ่อนซ้อนบ่จัก
แม่น
ถ้าเบิ่งเด้อ
รอบแรกกันบ้าง
นี่บัก
บ่ได้จัดงาน
นี่
นี่
วันเกิดหัว
แม่เนาะ
เธอกับ
ใด
จ้าแม่
สมนะบ่
เพิ่นนี่แม
แม่
ตัวหัวมาสม
่
ลูก
นะบ่
นี่ตัวผู้
แม่นลูกอันนั้นพ่อเดียวกันกับข่อยบ่
ตัวดำนั่นละ เดี๋ยวตัวดำดำนั่นมันยังแปลงมาสม
ฮะ พ่อนำกันกับข่อยอยู่บ่นี่
ตัวบักเทือกดำนั่น
ตัวดำๆน่ะ
ตัวดำมาสมนั่นที่แรกเอาตัวแดงมาสมมันบ่ติด
เออ
มันก็เลยมันบ่เฮ็ดไหนมาตัว
ตัวใหม่
เพราะว่าบักโบน่ะมันขายแล้วมันมาเอาตัวใหม่มันมาสมอันบักตุ้ย
ดำมาไป
ว่าแฝดลองมึงดิ
นะ
เนาะ
ว่ามันต้องถ้า
นี่ละกำลังเคยเห็นนี่ละยังว่า
บ่ถ้าเปิดโทรศัพท์มันต้องหูม
บางสิไดั
นหูแท้นั่นว่างัวสมอยู่ไส
สิจัดงานวันเกิด
แม่น
มันหูเลย
หลานเพิ่นว่าสิจัดงานวันเกิดบ่อ้วนเด้อบ่
เพราะว่ามา
บ่
มี
สมสองเทื่อมันบ่เอาเงินน่าจะสองมันเลยบ่เอา
คัน แม่นเทื่อแรกน่ะมันสิเอาเต็ม
เฮ้ย
ลูก
เฮ้ย เซ่กำลัง
มาเทื่อที่สองมันจัง
โอ้ยดีใจหลายพี่น้องผม
พี่
ว้าย
เท้าข้ามพง
ไปห่มผัวเผามาแล้วไปลูก
บ่ สละผ้าห่มเลยบ่ผ้าห่มเนี่ย
ไปลาไปห่มผัว
เอ้ย
บ่ยากดอก
โอ้ยสีงามแหม
ให้งัวเลยเนาะดีใจหลายผ้าห่มเสียสละให้งัวเลย
นอนอยู่นี่เลยก็นอนน้ำงัว
บ่
สิจัดงานวันเกิดหลานไหน
คนก็นอนเผาหัวตลอด
สิจัดงานวันเกิดหลานมื้อนี่ อันเป่าเค้กบ่อ้วนเด้อป้าแม่ว่า
อันมาเด้อมื้ออื่นเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิผูกแขนงัวเพิ่
บ้านนี้
ผูกแขนงัวเนาะเอา
นบัด ผูกแขนงัวจากผูกแขนไอ้ลูกหลานแล้วบัดนี้ผูกแขนงัว
บ้านนี้ บอกกันเลยแล้ว งัวกับหลาน
ผูกแขนงัวเนาะ
เด้อค่ะบัด นี้ล่ะเกิดมานี่ข่อย34ปีกำลังเคยเห็นงัวแฝดนี่นะ
ใจ
เจ้าของก็50 ปีกำลังเห็น
กำลังเห็นนี่ยังว่า
ครับพี่น้องครับ
จนบ่เชื่อเนาะ
ตอนนี้ผมกามาติดตาม ในขั้นตอนการออกก่อนมืดก็มาได้พี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นเช้าหรือมื้อฮื้อนะครับผมก็จะมาติดตามตอนเพิ่นแจ้งนะครับมาเห็นตอนเพิ่นลุกย่าง
ก็ต้องทำใจ
นะครับผม
มันกำลังอันนี้ให้มันอันนี้หมอเพิ่นว่าให้ยกขา
รออายหนาขึ้นให้เพิ่นสำลักน้ำข้าวบ่ประเทศเห็นข้าวนึงบ่
โอ้บ่ได้ผูกมันซั่นบ่ ฮะ
<laughs>
โอ้ ย่าบ่ได้ผูกบ่ย่า
บ่
เห็นว่า
เป็นหยังบ่ดื้อบ่ดื้อ
บ่ ถ้าแม่นอีเขาข่อยน่ะบ่
เตะ แล้วบ่ดื้อแต่เตะ
อยู่จังซี่ข่อยแล้วได้เด้อไม่
เด็กก็ได้
เอามาสัมภาษณ์นี่แม่เจ้าของงัวก่อน ออกยากบ่แม่
บ่ค่ะบ่อันลูกเคยมาเห็นขาออกหัวมาแล้วว่าสมองนี่แหละเพิ่นออก
ได้ซอยดึงบ่
อัน
ตัวที่สอง
ตัวแรกนี่บ่ได้ซอยค่ะซอยเพิ่นที่สองค่ะ
โอ้ตัวที่สองนั่น อันตัวแม่หรือตัวผู้ออกก่อน
ตัวแม่จ้า
โอ้แม่ออกก่อนบ่ได้ซอยเนาะ
บ่จ้า
นี่ตัวแรก
เออนี่ตัวแรกแต่ว่าตัวที่สองนี่ซอยออกแน่เนาะ
จ้าจ้า
ตัวที่สองค่ะ
เออตัวนั้นออกที่สองเนาะ
แม่นตัวนั้นตัวที่สองนี่ตัวแรก
ตัวนี้ออกแรกตัวแม่เนาะ
กินได้มันเกิดมั่วแล้ววันนี้
แม่น ตัวแรก
ตัวนี้ตัวแม่
สิใหญ่
แม่นแม่นใหญ่
ใหญ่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 อยู่นั่นตัวนั้นตัวที่สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยินดีนำน้องสาวที่เพิ่นได้งัวแฝด
แฝดแมนครับ
แม่น
เออได้เอาต้นไป
ดีใจหลายๆเกิดมา50 ปีกำลังพ่อพี่น้อง
ผมคือกัน
ว้าย
บ่
ข่อยก็จน 34 ปีแล้วเนาะ
อันนี้น้องสาว
กำลังพ่อ
อันนี้บ่แม่นหยังดอกยินดีด้วยสำหรับเศรษฐีแห่งปี66
แมนแมน
เย้
เฮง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 
ยินดีนำเพิ่นแน่บ่ค่ะ อันเกิดมาบ่เคยเห็นงัวแฝดจักเทื่อ
อันเว้าก็เว้าเว้าก็เว้าแล้วเนาะเว้าถือกันเนาะอันเจ้าของซ่องก็ต้องผูกแขนก่อนแหน่
อัน ขอบคุณค่ะที่เจ้าของช่อง YouTube สาวคำผงที่จะมาผูกแขนงัวแฝดขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อใหญ่เทาแม่ใหญ่คำที่ทำให้ดีวันนี้
ครับพี่น้องก็มาเบิ่งหลายผู้หลายคนนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มาเลยแล้วล่ะ
มาแสดงความยินดีนำ
เอ้ยแม่เนาะ
กับเพิ่งเป็นตัวแรกนะครับในหมู่บ้านลุงพัฒนา
นี่ล่ะกูเกิด
ที่ได้งัวแฝด2ตัวนะครับ
ใจเย็นๆลูก
กะเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe นำครับ กดติดตามนำครับผม
ขอบคุณหลายๆนะคะตาคำผง
ครับผมครับผม
สปอนเซอร์ใหญ่บ่
สปอนเซอร์ใหญ่
ครับพี่น้องก็ให้สังเกตด้วยนะครับเด้อพี่น้อง มา
แห่งบ้านรุ่งนะ
หลายผู้หลายคนนะครับ มาแสดงความดีใจกับเจ้าของงัว
ผู้ใดก็ได้
ที่เพิ่นได้งัวแฝดครับผม
นี่ละผู้เว้าเนี่ยเก็บให้เนี่ย
ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับก็แสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปเด้อ
คุณพี่จอยแห่งสาว
เท่าไปขอเด้อ
แสดงความคิดเห็นมาครับเจ้าของงัวได้งัวแฝดนี่
มันบ่แตกมันนวด
พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดครับก็คือผมก็ว่าได้ โชคหมานแล้วครับมีโชค
เอาตัวนี้เลยบ่ โอ้ยหลายเลยคำเพียงเลยคำ
คำคูณคำคูณอีหลีเด้เนาะ
เคยพ่อ
หน่อยอีหลีได้ย่ายสิได้
น้อย
มาแมน
อัน ตั้งแต่เกิดมาเนาะเป็นเอื่อยเพิ่นมานี่50 ปีกำลังพ่อแม่
แมน
50 ปีนี่ล่ะกำลังพ่อ56เลยได้ใกล้สิได้ผู้สูงอายุเลยแม่
แมน
กำลังเห็นนี่แม่ ยินดีนำเนาะ
แมนยินดีนำเพิ่น
งัวกูมันสี่ขามันไม่ขี่หรอกงัวสี่ขา
โอ้ยบ่เคยพ่อบ่เคยเห็นแม่งัวแฝดแม่เบิ่งแน่หัวก็งามงาม
หมอเอิ้นไฟฟ้ามาเบิ่งซอยกูได้มันตีนหัวอีกอยู่วะ
ขอบคุณสำหรับช่อง ยูทูป ข่าวคำผงเพิ่นมาให้สัมภาษณ์มื้อนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆ ที่ได้งัวแฝด งัวงาม งัวงามคู่เนาะ แม่กับเถิกบ่ ว่าจังได๋ เอ้า มีตัวแม่นำบ่
แม่พี่ ตัวก่อนแม่ตัวนั้น
อันนี้ตัวแม่ ตัวเถิก อันนี้ตัวแม่
ตัวนี้ตัว
อันตัวแม่บ่ อันตัวแม่ อันนี้ตัวแม่เขาเอิ้นน้อง
รอบแรกนอนอยู่หั้นเว้ากันเนาะว่าแม่ มื้อนี้มันเกิดบ่ม่วนใดพี่
อันงัวแฝดของหมู่ 9 บ้านลุงพัฒนาของนายสุบรรณ สุภาธานนี่ เพิ่นมีงัวแม่งัวเถิก
ก็เลยว่าไปซื้อ
เป็นคู่แฝดมื้อนี้พี่น้อง
ปลาถือว่ามาย่างป่ะ
ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะ ฤกษ์งามยามดีเนาะ
ป้าก็ได้สูง ป้าก็ได้เด้อ
งัวเถิก
เจ้าละ
นี่ละรถ
โอ้ ป้าจอย ป้าจอยอยู่ไส
ป้าก็ได้เด้อ
อันตอนไหนสิเปิดเพลง
เอา เปิดได้เลยจ้า
อันสัมภาษณ์ก่อนอีกได้ไหม
เอามา
ฮู้บ่ว่ากำหนดมันสิคลอดมื้อนี้ บ่ฮู้
บ่จ้ะ
บ่ฮู้
มื้อนี้เจ้ายังว่าอยู่ว่าผลงัวพี่ไอ้มันผูก
บ่ฮู้จ้ะ
บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ล่วงหน้าเนาะว่าบ่มี
เพิ่นอยู่บ่ เพิ่นว่า เพราะว่ามัน 9 เดือนกว่าแล้ว
แต่ว่าก็มีอาการบ่
ฮู้แต่ว่าเพิ่นท้องอะนะ แต่บ่ฮู้กำหนดว่าเพิ่นสิคลอด
มื้อใด แต่ว่าของข่อย
ซ้อมเพิ่นอยู่ คันแม่นมื้อนี้เพิ่นก็บ่ค่อยกินหญ้าปานใด เพิ่นยืน
ก็มีอาการแหน่เล็กน้อยบ่
จ้า จ้า
ตอนน้ำไหลเข้ามาเนี่ยมันจะเบ่งเหี่ยว มันบ่ค่อยออก มันบ่อยากย่างเลยนะ มันค่ำนะ
โอ้
แสดงว่าออกลูก คือว่าจะออกเป็นลูกแท้นะ
ก็ยินดีนำเนาะ
อันลูกแรกเพิ่นน่ะออกบ่ฮู้
เช้า
อันนี้ลูกที่เท่าใดคะ
ที่สอง
คุณเจ้าของงัวลูกที่สองบ่คะ
ลูกที่สองได้สามโต
ลูกแรกได้จักคนคะ ลูกแรกได้จักโตจ๊ะ
ตัวเดียวจ้า
ตัวเดียว
อันลูกที่สองนี่คือ
ได้สอง
ได้สอง
เอาสินะ บ่แม่นลูกงัวลูก
คลอดสองเทื่อได้สามโตบ่น้องสาว
แม่นจ้า
โอ้ เทื่อแรกได้ผู้หนึ่งบ่จ๊ะ จ้า เทื่อสองนี่ได้สอง ถือว่าเป็นงัวแฝดเนาะจ้ะเนาะ
เทื่อสองได้ทั้งแม่ ทั้งแม่ทั้ง
โอ้ย ไปเปิดแน่ ลูกอ้วนนั่น
อันสัมภาษณ์อีกก่อนได้ไหม เมื่อคืนนี่ฝันดีบ่
ฝันดีบ่จ๊ะ
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ ฝันว่าจังใด คือได้โชคได้หมานแท้มื้อนี้
ดีใจแฮงใหญ่ข่อย
ฮะ
ผัวไปตั้งแต่บ่าย 3 ได้ผัว
โอ้ย ผมบ่เคยด่าผัวข่อย
อันตั้งแต่เกิดมาถืกเลขบ่จ๊ะ
บ่
บ่ถืก บาดนี้คิดว่างวดนี้สิถืกรางวัลที่ 1 บ่จ๊ะ เศรษฐีนีแห่งบ้านลุงพัฒนาเฮา สิถืกบ่จ๊ะรางวัลที่ 1
สาธุ
นั่งกองเฟืองนั่น ไปนั่งใกล้กองไฟได้อ
ก็ว่าจังใดก็
ลอง
หลายเนาะ
บอกความฝันเบิ่ง เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังได๋นอ ทั้งพ่อทั้งแม่นี่แหม
น้องสาวฝันว่า
ฝันว่าจังได๋นอ มื้อนี้จังได้หมานได้งัวแฝดแหม
ฝันบ่จ๊ะมื้อนี้ มื้อคืนนี่ฝันบ่คะ
โอ้ย เมื่อคืนเว้าซื่อๆ
ฝันว่า
โอ้ นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
คืนนำงัวเพิ่นสิออกลูกกันนะ
อยากนอนม่วนนอนสบายใจ
นอนสบายแฮงบ่
โอ้ นอนสบายใจ
แบบว่าคือจังบ่เป็นแบบนอนแบบนี้ดีๆ
เชิญ เชิญ เชิญคุณพ่อมาทางนี้นะคะ เชิญ เชิญคุณพ่อมาให้ความสัมภาษณ์สำหรับท้าวคำผงมื้อนี้เพิ่นมาสัมภาษณ์เฮา เฮาได้งัวแฝดนะมื้อนี้
อย่าเว้าทุกเราเปิดได้เครื่องสายคุณลูก
อัน ขอแสดงความร่วมมือนำเนาะ
แม่น โอ้ย ดีใจนำหลาย
น้องชายดีใจนำหลาย
แม่น ได้งัวแฝด
ได้ทำคลอดเวลาเท่าใด
ครับพี่น้องครับ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์นำ กดติดตามนำแน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับท้าวคำผงอีสาน ยูทูบ
จ้ะ อันนี้น้อง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกับผมใหม่ครับ สวัสดีครับ